สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับเย็นวันนี้นะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อนิสสัน นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นนิสสันสี่รู นะครับนิสสันสี่รูเนี่ยนะครับถ้าเป็นสี่รูร้อยเนี่ยจะมีแค่สองรุ่นเท่านั้นตอนนี้คือนิสสันมาร์ช อัลเมร่าแล้วก็โน้ตอ่ะสามรุ่นนะครับนอกนั้นนะครับถ้าเป็นสี่รูเนี่ยมันก็จะเป็นนิสสันร้อยสิบสี่รุ่นสามก็คือนิสสัน นิสสันทีด้าแล้วก็นิสสันซันนี่ นะครับตัวนี้เป็นสี่รูหนึ่งร้อยนะครับเพราะฉะนั้นคุณเอาไปใส่ข้ามกันได้เลยนะครับมาร์ทอัลเมร่าโน้ตได้หมดตัวนี้เป็นล้อของนิสสันอัลเมร่าตัว Sportech นะครับตัวนี้จะเป็นตัวก่อนไมเนอร์ถ้าตัวไมเนอร์มันจะเป็นล้อหน้าเงาเดี๋ยวผมมีมานำเสนอด้วยนะครับ ล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อตัวเดียวนะครับในตระกูลนิสสัน นะครับที่เป็นโทนสีรมดำแท้จากโรงงาน นะครับพี่ๆท่านใดอยากได้ล้อแนวสีรมดำดูๆเอาล้ออะไรนี้ไปใส่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะนะครับมาดูหลังล้อกันนะครับพูดมาตั้งนานล้อแท้จริงหรือเปล่านะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตานิสสันอยู่ นะครับเห็นไหมครับนิสสันนะ นะครับแล้วก็เป็นขอบสิบห้า กว้างห้านิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่สี่สิบ นะครับอ่าออฟเซ็ตสี่สิบนะอันนี้ผมบอกให้เลย นะครับสวยงามนะครับชัดเจน นะครับ การบอกสเปคหลังล้อเนี่ยผมก็แฝงนัยยะอยู่สองอย่าง นะครับก็คือ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้ล้อเดิมติดรถ พี่ๆจะได้มั่นใจได้นะครับว่าล้อนี้คือล้อแท้ได้รู้สเปคนะครับได้รู้ออฟเซ็ตใส่มาตั้งนานยังไม่รู้สเปคเลยว่ามันสเปคอะไร นะครับสองนะครับในกรณีที่พี่ใส่ล้อลายนี้อยู่แล้วนะครับในกรณีที่คุณผู้ชมใส่ล้อลายนี้อยู่แล้ว นะครับสามารถนะครับเอาสเปคที่ผมบอกตรงนี้ไปบวกลบนะครับกับล้อชุดต่อไปที่คุณจะซื้อได้ นะครับหรือจะหาล้อที่มันเป็นสเปคเดิมเพื่อไม่ให้ค่าดั้งเดิมของโรงงานมันผิดเพี้ยนนะครับก็เอาสเปคตรงนี้ไปเปรียบเทียบได้ นะครับโดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องถอดล้อมาดูเองนะครับผมบอกให้หมดแล้ว นะครับสนใจสอบถามมาได้นะยกชุดไม่แพงนะครับพร้อมยางก็มีบริการ นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ